รอยสักนี้ที่จริงมันบั๊กอยู่บวกยิงขึ้นหัวเพิ่ม 100%
เอาว่ะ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 
โอ้ย
แตก
เอาว่ะเอาว่ะ
พี่โซเฟียรู้จักพี่เอกไหมครับ
รู้จัก
เอกธนาธรอ่ะนะ
เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ดิ
นายเคยดูช่องไหนคะลักเกอร์เปล่า
เคย ถามกี่รอบแล้วคะถามจริง
คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกโอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆ everybody พี่ๆป้านานา everybody fucking job ทุกคนด้วยนะครับรอยสักใหม่นี่พี่มอสมาเล่น Free Fire แล้วครับใช่ครับผมจะเล่น Free Fire แล้วผมจะไปเล่น Speed Drift แล้วนี่หยอกหยอกผมจะเล่น Free Fire ไปด้วย Speed Drift ไปด้วยนะก็คือวันนี้ผมเพิ่งซื้อ skin มันเป็น skin ไหมมันเป็นชุดมาใหม่เว้ยเนี่ยเข้าบันร้านค้านะครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 3 วันเท่านั้นนี่เป็นชุดรอยสักแล้วเราก็จะได้พิมพ์เขียวที่เอาไปแลกแบบชุดนินจาครับผมเติมไปแค่99 บาทเองก็ได้แหละนะอย่าลืมไปซื้อกันโชว์รอยสักใหม่ให้ทุกคนในเซิร์ฟได้เห็นดูดิรอยสักใหม่โอ้แต่กัปตันไม่มีรอยสักอะครับทุกคนดูดีรอยสักเทพปะรอยสักเทพปะรอยสักเทพปะรอยสักเทพ
จะมาครับ
เท่
ปะ
เฮ้ยรอยสักเท่เกินผมก็มีนะพี่หมอน่ะนี่
เท่เท่อะ เออ
มีคนไม่มีว่ะแต่มันมีเป็ดเพนกวินอะไรก็ไม่รู้ของมันว่ะ
อันนี้มันสามารถผลิตไอวอลได้พี่
พี่สามารถผลิตประยุทธ์ได้อะเอาไปดิ
ได้สองลูก
35 บาทก็ได้แล้ว
30 กว่าบาทได้ชุดรอยสักแต่คือมันจะได้พิมพ์เขียวต้องเติม89 บาทมั้ง
อันนี้คือตาแรกของวันนะ
อย่าพูดอย่างนั้นดิถ้าเราตายไปเราก็ตัดออกดิ เฮ้ย
ดูดิรอยสักเท่เกินมีใครมีอ้าเปล่า
โอโมเกอ
เอ้ยพี่เอ้ยพี่มอสเนี่ยพี่ผมเห็น
ดูดิ รอยสักเราเท่เกินเนาะเออ
ก็รอยสัก ก็รอยสักเฮ้ยบักอันนี้มีรอยสักว่ะบักกระเป๋าเนี่ยมีรอยสักบักนี้ก็เติมรอยสักนี้ที่จริงมันบั๊กอยู่บวกยิงขึ้นหัวเพิ่ม 100%
ได้ได้ได้
พีค เออพี่ผมบอกก่อนนะว่าพีคกับมันไม่เดือดเหมือนเมื่อก่อนนะพี่
อย่าทำให้ดีที่สุด
มาเดี๋ยว
ขอบคุณนะ ฮุล่าฮุล่าฮุล่า
แล้ว
โอ้เล่นสไนไม่เป็นหาคนเลยนี่เอากระทะไปไล่ตีมันเรามี skin ใน
ก็ทำอะไร
รอยสักอยู่แล้วรอยสักวิ่งไล่ชนมันก็ตายแหละ
อ่าเอ้ยพี่มีปืนพี่เอาเปล่าเอาหนึ่งพี่ผมขอเก็บกระสุนแป๊บนึง
เจอคนละเจอคนละเจอคนละ
เราให้พี่มอสบอกดีกว่าเราจะยืนดู
เห็นไหมครับ skin ใหม่เราทำให้เขาไม่เห็นเรานะครับเพราะว่าเขาไม่หันมายิงเราเลย
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่
ไม่ไหนวะ
กัปตันพี่ขอกัปตัน
มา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 แล้ว
กัปตันพี่ขอกัปตัน
โอเค
โอ้โหมันก็ปิดคาโพสไอวอ
พี่เอากระเป๋าสามไหมพี่
ดูดิดูดิกูไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วง
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ยิงเลย ยิงเลยยิงเลยเออสวย
ดาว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 
เอาว่ะ
เออ
เอ้ยน้องคีหมอ
เขาบวกแต่ผมยังไม่
เฮ้ย
เราอ่ะน้องคีหมอน้องคีหมอ
ได้บวกพี่บวกเลยตอนนี้
เฮ้ยเอ้ยแป๊บนึงเนี่ยผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมยิงกลางอากาศให้
ยิงกลางอากาศ what the fuck
บัวลอยเพื่อนยาก
เดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ยเออกูโดนยิงกูโดนยิง
อ่า แตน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 อ่ะอยู่ไหนวะเนี่ย
มานี่มานี่มานี่
อันนั้นเออเออเอ้ยยิงเลยพี่
โอ้โหตั้งไอบอเฉยกลัวอะไรอะครับผมไม่มีหรอกไอบออะผมเอาสดเลย
ผมเข้า นั่นไงมันเข้าบ้านไปแล้วมันเข้าบ้านไปแล้ว
อย่าปล่อยเขานี้เข้าไปนะ
โอ้ยมันชั้นสองอยู่ชั้นสองเสียเปรียบปะเนี่ยขึ้นชั้นสองเสียเปรียบปะเนี่ยเราอะ
อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเอ้าเดินไม่ได้
โอ้
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนวะ
easy เกินอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเอาว่ะมีเด็กนำทางว่ะหมานำทางก็ไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพยายามเข้าไปใกล้ๆแล้วเล่นระเบิดสูตรมา
เฮ้ยไม่เอ้ายิงไม่โดนวะ
มึงอย่าเพิ่งระเบิดสูตรตอนเนี้ยกูจะตายละอีมึงสูตร
อุ้ยเชี่ยโอ้โห
โอ้ยโดนหัวเราไม่แตก กัปตันต้องชาร์จแล้วกัปตันแต่วันนี้ต้องชาร์จแล้วมันนี่พี่ชาร์จเอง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 
ไปก่อน เอาว่ะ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 
โอ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
แตก
เชี่ย
เอาว่ะ
ก็มาดีก็มาดี
เฮ้ยวางไอ้บอลหน่อยพี่วางไอ้บอลหน่อยเออ
เอาว่ะ
พี่ไม่มีไอวอลมาโทษที
พี่มอสอย่า
ทีม
พี่หนีเลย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 
กลับไปมันอยู่ตรงนั้น พี่หนีพี่หนีพี่หนี
เฮ้ยดีอะไรอ่ะรอยดูรอยสักด้วยให้เกียรติรอยสักด้วยให้กูวิ่งหนีเหรอเองไงพี่วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีรออะไรอะนั้นนะ
<laughs>
ไปครับจังหวะ
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียว
ถือแล้วครับ อุ้ย
เฮ้ยหัวหนึ่งเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้เราไม่พีกันดูดิก็บอกแล้ว skin นี่มันช่วยมาละมาละมาละมาไอ้เหี้ยนี่มาละ
เออพี่เดี๋ยวพี่อยากได้อาร์คที่มีประสิทธิภาพดีกว่านี้ไหมพี่
โอ้มึงตั้งไอ้วอร์ดทำไมกูตั้งให้เป็นเฉยไว้ก่อนดีกว่าไม่ปลอดภัยจังหวะนี้เราโดนล้อม
เสียงแล้วเมื่อกี้
แม่งปลาแฟดมาพี่แม่งปลาแฟดมา
คืออะไรการเชื่อมต่อ time out เดี๋ยวอะ
เอ้า
เอาอะไร
อะไร
กูหลุด ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
ได้ยิน
พัดลมเป่าหัวน้องน้องอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
11ค่ะ
เธอเป็นพี่เรานี่เราอายุ9 ขวบเอง
อะไรนะ มึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
แปลกนะ
ใช่ใช่ใช่
แปลก
พอดี เราเพิ่งเล่นน่ะสอนแล้วเล่นหน่อยดิ
เก็บปืนแล้วก็ยิงคนจบนะฮะ
เฮ้ยเก็บปืนแล้วก็ยิงคนเหรอ
อืม
แบกหน่อยดิเดี๋ยวเราตามไป
เก็บปืนแล้วก็ยิงมันยากตรงไหนเนี่ย
โอเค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 เราขอโทษ เธออยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
อืมไม่บอก
เอาไม่บอกด้วยโอเคอยู่ชั้นไหนแล้ว
ป.6
เฮ้ย ผมอยู่ป.4เองครับพี่
ที่
ใช่แปลกแปลกแปลกตรงไหน
แปลก แปลกทุกอย่าง
เฮ้ยเดินนำเลยเดินนำเลยผมไม่มี skin นะครับผมเพิ่งมาเล่นครับ
ไม่มี skin แรกข้างหลังนี่คืออะไรอะ
ข้างหลังปืนครับไม่ใช่ skin ครับอ๋อชุดเฉยๆชุดลายสักไงเรานอนทับหนังสือพิมพ์มาไงมันเลยเป็นอย่างเงี้ยพี่ชื่ออะไรอ่ะ
โซเฟียจริงๆพ่อตั้งให้มาชื่อว่ามาเฟียแต่แม่เรียกว่าโซเฟีย
พ่อตั้งชื่อให้ว่าอะไรนะวาเฟีย มา
มาเฟียเพราะว่าแม่บอกว่าชื่อมันไม่น่ารักก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อไม่เอาว่าชื่อไม่น่ารักเฮ้ยเฮ้ย
เป็นโซ
เธอเราดาวเฮ้ยโหดเกิน ดูนี่ทำไมเรายิงมันไม่ตายอ่ะมันนี้เหรอมันทะลุเหรอมันมีเกาะเหรอ
ไม่มีเกาะโอ้
เฮ้ยโซเฟียอีกคนนึงโซเฟีย
ยอยู่ไหนวะเนี่ย
หลังโซเฟียโซเฟียหลัง
อยู่ ตายไม่ช่วยเลยล้มเอาล้มเอา
ทำไมไม่ชวนพี่คนนั้นมาเล่นด้วยอ่ะพี่ที่อยู่กับพี่อ่ะครับพี่โซเฟีย
เล่นไม่ได้แล้วไม่มันเล่นไม่ได้ มันเล่นเยอะ
ทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ
พอไม่เล่น
เล่นได้
เอาแล้วทำไมพี่โซเฟียเล่นได้ทำไมไอพี่คนนั้นเล่นไม่ได้เอ้ยพี่โซเฟียมีกระเป๋าชินจังด้วยอ่ะดูดีโคตรเท่เลย
อย่าอีช่อไอ้ห่าละ
เอ้ยใจเย็นเฮ้ยน้องใจเย็นเอ้ยพี่ใจเย็นพี่
โอ้ยชิบหายแล้วลงมาผิดที่ โอ้
โทรศัพท์
ย
เอ้ยพี่อย่าตีกันพี่อย่าตีกันพี่โซเฟียรู้จัก พี่เอกไหมครับ
รู้จัก
เอกธนาธรอ่ะนะ
เอกหาล็อกเกอร์ดิ
อะไรนะ
ชื่อว่า
ฮาร์ดล็อกเกอร์เหรอ ไม่ธนาธรรู้จักเขาแบบชื่อพี่เอกเหมือนกันอ่ะรู้จักไหม
ไม่นะไม่รู้จักเลยไม่ได้พาไปไหนทั้งนั้นแหละจะเก็บปืนไม่มีปืนมีแต่ไม้เบสบอล
เดี๋ยวผมช่วยพี่เองครับพี่โซเฟียรู้จักพี่กล้าไหมครับรู้จักพี่กล้าไหม
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักไม่รู้จัก
รู้จักพี่เอกแต่ไม่รู้จักพี่กล้าเนี่ยนะ
ไม่รู้จัก อ๋อจำได้แล้ว
ได้แล้วแล้วแล้ว
นะรู้จัก
กล้า
ไม่เคยได้ดูแต่เคยเห็นอยู่กับคลิปพี่เอก
พี่กล้าซิกเรตด่านนี้ผมไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นก็ แบงค์บอลสมเหตุ
ใช่ครับ
สมผลสม
<laughs> น้องเขาบอกแหลงบอลก็สมเหตุสมผลที่ไม่เคยเล่นได้สัตว์
ไว้ถ้าจะ โอ้ยอย่ามากวนดิ
น้องเอ้ยพี่โซเฟีย ตรงนี้ปืนนะพี่ตรงนี้มีปืนลูกซองเอาไหมนี่ปืนนี้ครับไม่ใช่ลูกซองปืนกลนะเอาเลย
ไม่ได้เอาไม่เอาโอ๊ย
เฮ้ยจะเล่น
พี่บอกไม่เอาแต่พี่เก็บไปแล้วนะพี่โซเฟียทำไมรู้จักพี่เอกอ่ะพี่โซเฟียพี่เอกเล่น Free Fire เหรอ
ใช่
โอ้คนที่เล่น Free Fire ทุกคนรู้จักหมดเลยหรือเปล่า
โอ้โหแย่งเก็บซะด้วย
เดี๋ยวผมคืนเดี๋ยวผมคืน ไม่ได้แย่งเก็บ เอามาผมแบ่งให้มาเอาของมาเอาของ
อย่า เห็นไหม
น้องพี่โซเฟียชื่ออะไรนะน้องพี่โซเฟียชื่ออะไรนะ
ชื่อโชกุน
พี่โชกุนเคยดูบิกกี้เมาไหมอ่ะ
โชเคยดูมิกกี้เมาส์ไหมเคยมิกกี้เมาส์หน้าหลอน ทำไมจะถูกยิงพี่ยังไม่เจอสักคนเลยสักคนหนึ่ง
นี่ไงผมนี่ไงคนนึงอ่ะอยู่หลังพี่อ่ะพี่โซเฟีย
ว่างกับระเบิด
กดแบนดีไหมวะ
แบนใครอ่ะแบนใคร
เปล่าไม่ใช่เองละกัน
อ๋อได้ครับผมขอโทษครับ ไม่ใช่เองแล้วกันโอ้โหสรรพนาม
โชเห็นปะโชเห็นไหมมันอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
ตรงไหนครับพี่ตรงไหนครับตรงไหน
ไม่ใช่เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
หลวงตาของใครบามวะเนี่ย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นผมไม่เห็นเลย
มาเฟียเค06ได้บุกเข้าไปแล้วนะครับกับเพื่อนห้องเขาได้ใช้ปืนอันสั้นอันยาวเหยียดยิงไปที่เพื่อนตัวเอง
เออ พี่โซเฟียพี่ใช้มือวิ่งเดี๋ยวพี่มันจะได้วิ่งเร็วๆพี่อย่าใช้ปืนพี่ ใช้กระบองวิ่งพี่
แล้วก็ลง แรงรถลงมา
เออวิ่งเร็วๆเดี๋ยวพี่ ผมขอล้านหน่อยแล้วกัน
มีปืนอยู่ด้านหลัง
พี่เร็วเดี๋ยวมันมาผม protect ให้อยู่ผมคุ้มกันพี่อยู่พี่เหลือ24คนแล้วพี่เรายังไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้อยากกวนพี่
พี่โซเฟีย
ว่า
พี่รู้จักพี่มงไหมอ่ะมงคลอ่ะรู้จักครับเปล่า
รู้จักหรือไหมคำว่ามงคลหนูรู้จักคนชื่อช่องมงคล
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
พี่โซเฟียเคยเล่น Speed Drift ไหมอ่ะ
นายเคยดูช่องไหนคะลักเกอร์เปล่า
เคย
เอาเคยดูครับเคยดูครับพี่เอกไงพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เราเคยดูทำไมหรอพี่รู้จักพี่เอกไหมอ่ะ
ถามกี่รอบแล้วคะถามจริง
ขอโทษขอโทษ
โอ้ ไอโช
พี่เข้ามาก่อนพี่ red zone พี่เข้ามาก่อนเข้าบ้านก่อน
โอ้ยกวนตีนโช
ใจเย็นนะพี่อย่าพูดคำหยาบสิ
ทำไมในบ้านมีระเบิดเลย
ระเบิดอยู่บนหัวแล้วครับพี่เติมไปเท่าไหร่ครับเนี่ยชุดพี่เท่ยัง
เดี๋ยว ไม่ได้เติมพ่อไม่ให้เติม
อ๋อพ่อไม่ให้เติมเหรอเอาเป้าผมเปย์เอาไหมเดี๋ยวผมเติมให้เอาเปล่าสัก 10 บาท
เอา โอ้โหกวนตีนและ
โอ้พี่จะด่าผมกันตีนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เลยนะ
ไม่ได้ทำ
พี่ดูชุดผมเปล่าเท่ไหมพี่ว่าชุดผมเท่ไหม
เคยเล่นยิงว่านี่เติมไปเท่าไหร่แล้ว
พี่ว่าชุดผมเท่ไหมอะ
เท่อยู่นะ
มันเพิ่งเข้าวันนี้เลยครับพี่5วันที่5เนี่ย
กล้ามที่มันใส่อยู่อะ
เร็วที่ห้า
ใช่เพิ่งเข้าวันนี้เลยหมดเขตวันที่8ครับ
อ๋อใช่มันเข้าวันนี้นี่แหละ
มี 30กว่าบาทเอง30กว่าบาทเองครับพี่
กล้ามไอ้ที่เพื่อน
30 กว่าบาทเหรอ
ใช่30กว่าบาทแต่ถ้าสมมติเติม99บาทจะได้พิมพ์เขียวได้นี่ผมเป็นคนขายวะเนี่ย <laughs> ผมวิ่งแซงพี่นะโทษทีพี่ผมบอกให้ถือกระบองพี่จะได้วิ่งเร็ว เออ วิ่งแข่งปะล่ะ
เล่น เพิ่งเล่นจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่เชื่อแล้ว
เอาผมเพิ่งเล่นจริงๆผมเห็นในมันเติมถูกดีผมก็เลยเพิ่งซื้อ skin ลายสักนี่มาครับผมอยากคุยกับพี่โชกุนนะขอคุยด้วยได้ไหม
คุยไม่ได้มันตุยไปแล้ว
ตุยคืออะไรครับ
ห้ามพูดตุยไปว่าตาย
ทำไมตุยแปลว่าตายอ่ะ
เขาไม่ให้พูดคำว่าไม่เขาห้ามพูดคำว่าตุย ต้องพูดคำว่าตายถึงน่ารัก
ฮะ ไม่พูดคำว่าตายให้พูดคำว่าตุยถึงน่ารักเหรอ
อือหือมันเยอะเลย
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ย
ผมไม่มีเหรียญ F อะทำไงถึงได้อะ
สองสามมาซื้อยัง
เออ อันนี้คืออะไรวะโช
พี่ถ้าผมยิงระเบิดตรงนี้พี่ตายไหมถ้าผมยิงพี่จะตายไหมอะถ้าผมยิงตรงเนี้ย
อุ้ย พี่ ฉันก็ตายสิไม่รู้เหรอว่ามันคือถังระเบิดอะนะ
อ๋อไม่รู้ครับผมโทษทีครับเฮ้ยเท่จะตายนี่บวกยิงเข้าหัว
นะ
100% เลยนะครับพี่ เฮ้ยพี่อย่าไปยิงโดนพี่ ขวาพี่ขวามีคนขวามีคนจังหวะนี้ต้องชาร์จแล้วพี่ต้องชาร์จแล้ว
พี่ไม่ช้าเลยอะ น่ากลัว
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมันอยู่บ้านนั้นครับเห็นรถไหมเห็นรถไหม
ไม่อะ
345 345 345ครับ345
โอ้โหสามคนสี่คนนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้มันมาสองคนพี่เห็นไหมน่ะ
อยู่ตรงไหนนั้น
น่าตรงรถน่ะเห็นรถเปล่าเห็นรถเปล่าเห็นรถเปล่าเฮ้ย
อ๋อ
พี่ยิงรถเลยยิงรถเลยโอ้โหมันใกล้อันนี้แล้วมันใกล้ตุยแล้วพี่ใกล้ตุยแล้ว ต้องชาร์จแล้วพี่จังหวะนี้ต้องชาร์จแล้วต้องชาร์จแล้ว
ยืน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงอุ้ยโดนยิง
โอ้ยพี่
นั่นไงกูว่า
ผมไม่มีไอวอล พี่คาดอ่ะพี่ตายเลยเหรอ
เต็ม เจ๊มีไอวอเต็มเลย
โอ้พี่ไม่แบ่งผมอ่ะผมไม่มีไอวอลอ่ะดูดิ
นอนหมอบไปเลยเดี๋ยวจะโดนยิง
โอ้ยมีคนมาอีกพี่เห็นปะ
เห็นอยู่
โอ้โหของพี่อย่างเยอะเลยพี่เอามาจากไหน
มาถึงด้วยนะ
พี่เดี๋ยวผมโชว์เทพให้ดูป่ะ
หรือ
พี่ผมเดินไม่ได้ป่ะโอเคได้ละ
อะไรนะ
มันยิงกันอยู่พี่เห็นไหมมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ดู
อุ้ยเสียงแสบหูอ่ะ
เอ้า ผมโดนล้านผมโดนล้านอ่ะพี่ อุ้ยอุ้ย
ตาย ตายอย่างเดียวบอกให้เลย
พี่ผมตายอ่ะทำไงอ่ะ ถ้าใครอยากได้ชุดนี้นะครับ35 บาทมั้ง30 กว่าบาทอ่ะแต่ถ้าสมมติ99 บาทมันจะได้พิมพ์เขียวด้วยนี่พี่โซเฟีย พี่โซเฟียเอาไปก่อนนะพี่
อืม
บ๊ายบาย
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.